สวัสดีครับ วันนี้ผมจะย้ายต้นกระท่อมนะครับ มาไว้ ตามจุดต่างๆนะครับ แล้วก็ หลักการของเรายังคงต้องใช้เหมือนเดิมก็คือ ไม่ต้องรดน้ำบ่อยครับ เดี๋ยวมาลงแล้วครับ ก็เอากระถางลงแล้ว ตะกร้านะลงตะกร้านะครับ ทีนี้ก็ใช้กระถาง เป็นตัวรองน้ำ จะได้ไม่ต้องรดบ่อยๆ มีอยู่หกใบ
อยู่แดดด้วยเช้าเว้ย
อ่า กระท่อมสู่แดด
ก็อยู่น้ำหม ก็อยู่น้ำครึ่งห่มครึ่งแดดแล้วมันสู่แดดด้วยกัน
อืม อ่ะตัวนี้
เอาเอาเอากันนะ
เออ
นี่เดี๋ยวกัน
ใบโพของแท้
เดี๋ยวตั้งตาใบโพ
<laughs> การแดงใบโพ
ใบโพเลย
นี่โอ้โหแตก
ขึ้นอยู่ตัวเขียวตีจ้าตัวเขียวเนาะ
เออตัวเขียว วันนี้เบาเว้ย ตะกร้าเบาแสดงว่าน้ำปริมาณน้ำน้อยไม่อุ้มน้ำแล้ว
อันนี้งานหน่อยมันอุ่มอยู่นี่
อืม เอ้ยหันหันแผลไหม หันแผลไหมหันแผลตาดลม หมุนมาทางนี้
ดีไหม
นี่เออ
นะ
นี่ครับข้อดี ข้อดีของการปลูกบนตะกร้า แล้วก็ใส่น้ำ หมุนยังไงก็ได้ หมุนปรับ มันตานลมพอตอนเป็นหนาฝนแล้ว วันนี้อาจจะดูเฉาไปนิดหนึ่งนะครับโดนแดดวันแรก แดดจะจัดนะครับปกติจะโดนแดดบางช่วงแค่ไม่กี่ชั่วโมง
เรียกกระท่อมเขากำ
อืม
เรียกกระท่อมเขากำ
มันมันจะคือชุดก่อนดิบอกเจอแดดเลยออกมาเป็นเขากำเลย
กระท่อมเขากำนะกระท่อมใช้พันเลย
<laughs> ใบนี่น้ำตาลเลย แต่หลังจากนั้นอาทิตย์กว่าก็กลับมาเป็นสีเดิม
เนี่ยเหมาะในจานฮะ
อืม
ไม่มาเห็นเนี่ยนี่นี่
คนมาถามเอ๊ะมีพื้นที่ปลูกตรงไหนโอ้ปลูกอะไรสิยากดิ ปลูกทั้งบนปูนก็ได้
พุ่นดาดพุ่นดาดฟ้ากันนี้
เออดาดฟ้าก็ได้ ให้หมุนแผลไหม เออแผลมัน หมดจากนี้ปุ๊บนู่นละดาดฟงดาดฟ้า ปลูกกระท่อมต่อไปก็คือกัญชา
กระท่อม
<laughs> รอก่อน
กระท่อมอายุนะ
รอกฎหมายผ่านก่อนค่อยว่ากันเรื่องกัญชา อ่าเดี๋ยวตักน้ำใส่ครับ จัดสถานที่ ทีนี้ก็เอาน้ำใส่นะครับ ก็เราก็ไม่ต้องรดน้ำกัน มันก็อยู่ที่ว่าปริมาณน้ำเลยมากหรือน้อยครับ ก็ ไม่ต้องรด เสียแรงรดน้ำบ่อยๆ ครับใช้การรดน้ำโดยวิธีการเทลงใน กระมังนะครับกระบะ โอเคครับ เรียบร้อยครับใส่น้ำแล้วนะครับ นะฮะดังนั้นท่านที่ไม่ค่อยมีเวลานะครับ ก็คือคิดให้เยอะและทำให้ง่าย ถ้าลองดูก็แล้วกันนะครับว่าผมปลูกแบบนี้มันจะตายไหมเพราะผมใช้แบบนี้กับ ต้นไม้หลายต้นที่อยู่ที่นี่นะครับอย่างเช่นต้นมะพร้าว นะครับผมก็ใช้วิธีการนี้นะครับแล้วก็ต้นไม้อื่นที่กำลังปลูกอยู่ จะใช้วิธีการนี้นะครับ แล้วเราก็สามารถปล่อยปลาหางนกยูงลงไปได้ นะครับ ก็กะว่าถ้าเราเป็นคนหนึ่งที่หนึ่งสัปดาห์มันจะมีเวลาว่างสักวันหนึ่ง หรือสองวันนะครับวันหยุดนักขัตฤกษ์หรือวันหยุดปกติ เราก็ เพาะด้วยวิธีการอย่างนี้ครับ ใส่ตะกร้าใบใหญ่กว่านี้ก็ได้ นะฮะโดยปกติพืชบางทีเขาใช้ดินในการยึดราก นะครับ แล้วก็ ส่วนหนึ่งก็คือ เราก็ให้อาหาร ทางใบก็ได้นะครับแล้วก็ให้อาหารทางน้ำนะฮะในน้ำก็ได้ ก็จะทำให้เราประหยัด ที่ผม อยากทำแบบนี้ให้เห็นเปรียบเทียบกับต้นนี้ครับ แต่ก่อนต้นนี้ช่วงมาลงใหม่ๆนะครับช่วงเดือนแรกๆสวยมากนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ก็เป็นกระท่อมใบโพเหมือนกัน แต่สภาพที่มันเกิดขึ้นก็คือว่าเราต้องมารดน้ำมันบ่อยมาก นะฮะ แล้วก็ ต้นที่พวกนู้นกลุ่มนู้นบางต้นมาเล็กกว่าด้วยซ้ำนะครับหรือบางต้นเนี่ยฮะที่อยู่บนฝั่งนี้ครับลงดินไปแล้วเนี่ย สภาพมันจะไม่ค่อยได้ดีเลยนะครับเราจะต้องมาใส่ใจเรื่องน้ำค่อนข้างเยอะมากนะครับ ดูนะฮะกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ลงดินมาก่อน นะฮะก็หลายท่านอาจจะบอกว่าเออลงดินมันจะดีกว่า มันดีกว่าครับถ้าน้ำถ้าเรามีเวลาทำน้ำทำระบบน้ำหยด นะครับถ้าเราไม่มีเวลานะครับแม้แต่เราใส่ปุ๋ยลงไปนะครับก็เจอต้นไม้ใหญ่ในการแย่งถ้าแบบนั้นนะครับเราใส่อะไรลงไปนะครับค่อนข้างมีประสิทธิภาพ ในการใช้ปุ๋ยใช้น้ำ นะฮะแต่สิ่งที่เราจะต้องระมัดระวังมากที่สุดก็คือเรื่องลม นะครับเพราะการที่ต้นไม้มันทรงตัวที่ใหญ่ขึ้น นะครับเมื่อทรงตัวที่ใหญ่ขึ้นทรงพุ่มใหญ่นะครับลมพัดมาก็อาจจะทำให้ตะกร้าล้มได้ แต่วันนี้เราทำให้เขาตั้งตัวและอยู่กลางแดดให้ ให้ได้แบบเต็มที่นะครับระบบรากในตะกร้านี้ได้เต็มที่นะครับวันไหนที่เราเอาไปลงดินเนี่ยก็แป๊บเดียวครับ มันจะสามารถ ทนแดด ทนความแห้งแล้งแล้วก็ ทนฝนที่มันหนักๆได้ นะครับก็ทดลองแบบนี้นะครับลองดูนะฮะ ขอบคุณครับ